สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ เด็กชายรัชตา นิภาชนะเกณฑ์ อยู่ป.4/3 โรงเรียนพญาไท วันนี้ผมจะมาทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายๆ อุปกรณ์มีดังนี้ก็คือ 1 สำลี 2 ถ่าน 3 ทราย 4 หิน วิธีการทำ นี่คือแผ่นกรองน้ำเอาไว้ปิดชั้นสำลี ต่อไปคือถ่านเอาไว้ดูดกลิ่นเหม็น ชั้นต่อไปเป็นทรายละเอียด ต่อไปปิดชั้นสำลีอีกรอบหนึ่ง เป็นหินก้อนเล็กๆ ต่อไป ชั้นสุดท้าย ใช้สำลีปิดก้อนหิน เป็นการทดลองจริง มาดูกัน เป็นยังไงบ้างคะ จากการทดลองจะเห็นได้ว่าน้ำสะอาดขึ้นแต่ว่าดื่มไม่ได้ เพราะยังมีแบคทีเรีย ต้องขอขอบคุณที่ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ที่แนะนำวิธีการทำ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ดูวิดีโอจนจบแล้ว ขอบคุณครับ